สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศิลปะตอนพิเศษ
เย่
เย่
เราจะตั้งเป็นชื่อตอนพิเศษแล้วคือศิลปะป้ายยา ถ้าเกิดว่าเป็นวงการ gadget เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการป้ายยา คือการแบบเฮ้ยชักชวนให้ลองดูนั่นดูนี่ให้พี่ จังหวะนี้อันนี้ต้องเอานี่คือการป้ายยาปกติ
เป็นงานถนัดของไอ้จอร์จมันเป็นจอมป้ายยา
พี่แต่
แล้วมันก็ไม่ได้แค่ป้ายยาคนอื่นมันก็โดนป้ายยากลับแล้วมันก็ทำทุกอย่างที่มันโดนป้ายยามาไอ้สัตว์
ป้ายยาวันนี้เรามีคอลเลกชันพิเศษมานำเสนอเรียกได้ว่าควรจะต้องจับจอง
โอ้โห
อาจจะฟังดูเหมือนขายอย่าเพิ่งปิดนะ
ใช่
แต่ขายจริง
ไอ้สัตว์ขายหนักเลยวันนี้กูบอกเลย
แต่อันนี้แม่งน่าถือครองจริงๆ
น่าซื้อจริงพูดเลยแล้วกัน Uniqlo ก็ทำเสื้อที่ collab กับ artist มาหลายคอลเลกชันมากแล้วเขาทำอยู่เสมอมันจะเป็น MoMA มีแบบว่าศิลปินโน่นนี่มากมายมีมังงะมีอะไรก็ตาม
เขาทำเสมอ อือหือ
ครั้งนี้ก็เหมือนกัน
เป็นครั้งที่น่าถือครองจริงๆ
จริงๆอ่ะมา2ธีมแล้วกัน
อืม
ธีมแรกเป็นใครเป็นแฟน
อือหือ
pokemon
อ่า
ยกมือ
โอ้ยเต็มเต็ม
ช่วยยกหน่อยครับช่วยยกนิดนึง
เนี่ยแสนกว่าคนแสนกว่าคนล้านกว่าคนโอ้โหเยอะ
โอ้โหข้างหลังจอนี่เป็นหมื่นคนเนี่ยยกพร้อมกัน
เชื่อว่าคนชอบ pokemon เยอะ เยอะเยอะแยะมากมาย
ยกทางบ้านละ
วันนี้เนี่ยรับรองว่าเต็มอิ่ม
UT Collection นี้เป็นยังไง
ดูไปเลย
เราจะดูทีละตัวหรือว่า
UT ต้องดูทีละตัว
โอเค
อืม
เห็นป่าวว่าตัวนี้อะไร
ถ้าเกิดผมมองแบบ blank ๆนะผมก็จะเห็นหางปิกาจู
ถูกต้องมือหาปิกาจู
แต่ว่าเส้นข้างในปิกาจูเนี่ยลายสีเนี่ยจะเป็นแบบ abstract art เลย
อืม
texture เป็นสาดสีโครงสีสวยด้วย
อืม
เป็นแบบว่าขาวเหลืองเขียวดำ
เพราะว่าปิกาจูต้องมีดำ
ถูก
อันนี้เป็นงานของ artist คนหนึ่ง artist ญี่ปุ่นชื่อยามากุชิเมกุรุ
คนนี้ไม่ธรรมดาคนนี้เป็นญี่ปุ่นที่แบบมาอยู่อเมริกา
อืม
อ่าฮะ
แล้วเขาก็สร้างงานเยอะมากมายรู้สึกว่าจะไปดังอ่ะ Hypebeast
ใช่สายแฟชั่น
คือถ้าเกิดว่าพี่จอร์จป้ายยาเก่งขั้นไหนนะครับ พี่จอร์จก็จบสำนักไฮบีทแหละครับ ชีวิตนี้ถ้าเกิดย้อนไปได้หนึ่งอย่างที่ไม่อยากทำก็คือรู้จักกับไอ้เว็บนี้
พอรู้จักปั๊บก็โอ้โห
เรียบร้อย
ไหลไปเทไปเลยแหละ
ใช่เลยใช่เลยมันคือเว็บกิเลสอะถ้าแปลเป็นไทยถ้า hype นี่ก็คือแบบอารมณ์คนมัน
โหมันแบบขึ้นว่ะขึ้นว่ะเฮ้ย
อุ้ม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  beast ก็คือสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาด
สัตว์ร้ายอ่ะ
ชื่อเว็บมันเลยกลายเป็น Hypebeast ก็คือแบบสัตว์ประหลาดแห่งความ
หาย
ละโมบ
คือขึ้นไม่พอขึ้นแล้วกูกวยด้วยกูกินด้วย
เป็นเว็บรวมข่าวสารเกี่ยวกับแบรนด์ street ต่างๆงาน art ต่างๆนะครับแล้วก็ศิลปินคนนี้คือ
Meguru Yamaguchi เนี่ยเขาเป็นคนญี่ปุ่นที่ Hypebeast เนี่ยเรียกว่าชอบมากๆคือเหมือนงานเขาโดดเด่นมากเขาทำการสาดสีเนี่ย
นี่ไง
texture การสาดสีนี่คนนี้ก็ใช่นี่ถูกเลยเนี่ยสาดสีจะเห็นว่าคอลเลกชันนี้มันเป็นการเอาตัว
นี่ กำลังใส่อยู่
pokemon มารวมกับผลงานของ Meguru Yamaguchi คือตัวนี้เป็นเส้น original แล้วก็ใช้ปิกาจูเป็นแบบลายเส้นสีเหลืองเป็นสีประจำตัวปิกาจูแล้วก็ตัว texture ข้างหลังเนี่ยเป็นของเมกุรุ
ผมก็จะรู้สึกถึงแรงสายฟ้าเอ่อล้น
speed ความดุดัน
เป้าเป้าเป้าอะไรแบบนี้
งานเขาดุนะแต่แบบเราดูงานเขาแรกๆก็แบบเฮ้ยงานเขาพอลล็อกหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแต่
ดู
อ่าฮะ
พอไปนั่งฟังสัมภาษณ์เขาเขาบอกจริงๆเขาชอบแวนโก๊ะ
อ
จริงจริงจริงเขามีไอดอลอยู่คือแวน
ืม
ใช่เขาชอบ
โกะ
อือหือ
แวนโก๊ะเขาก็เลยนอกจากสาดสีแล้วเขาจะใช้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะพี่ที่มันป้าย
ใช่ เกรียง
เออเกรียงอ่ะป้าย
ไอ้สามเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอามาแบบปาด
ใช่ ใช่มาปาดอีกที
แล้วเสร็จปุ๊บเขาเหมือนแกะออกมาเป็นชิ้นอะแล้วก็เอาไปเป็น relief แล้วก็ใส่แสงข้างหลังอะไรเงี้ยเป็นแบบ
มีทั้งงาน paint แล้วก็ไอ้งาน
คันเพลแล้วลอยตัวก็มี
ใช่ไอ้งานลอยตัวโคตรอยากได้
ยังสวยอยาก
เออ
อยากได้โคตรอยากได้
ได้ โซเอา
เออแต่งานลอยตัวสวยจริงๆ
กูอยากได้ติดกำแพงบ้านมากและติด RGB ข้างหลังนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่โคตรเจ๋ง
ถูก
โอ้โห
เออ
แต่ว่าเนี่ยมันมาอยู่บนเสื้อไงแล้วก็มาอยู่กับคอนเซ็ปต์ใน
เออ
pokemon มันเลยน่ารักมาก
ผมว่าลายเซ็นของเขาอ่ะคือความผสมกันระหว่าง abstract กับความ modern การ์ตูนมากๆเนี่ยแหละ
โอเคคุณอาจจะเห็น texture นี้ไม่ชัดดูนี่ครับนี่สีแม่งก็แบบโอ้โห
นี่โอ้โห เฮ้ยเหมือนงานมิวทูจริง
อัน นี้ต้องถ่ายให้เห็นเหลือบแสงเนาะเพราะว่ามันจะเห็นแรง
ใช่
splash
มันเหมือนดำบนดำแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดมาดูเสื้อจริงๆอ่ะไปดูเสื้อที่ช็อปก็ได้คือมันจะเป็น texture ที่แบบว่านูนออกมานิดนึง
อยากให้สังเกตนะคือเสื้อของอิสระเอาแค่ลายข้างหลังตัดโปเกมอนออกตัดมิวทูกับตัดไอ้ปิกาจูออกเราพอจะเดาได้นะว่านั่นน่ะเนี่ยมิวทูมันจะประมาณนี้
die cut มา ครับ ครับ มันมีความ
ปิกาจูจะประมาณนี้
cosmic
ใช่ใช่ใช่
มีความ cosmic มีความ space มีความ
เออ
สีที่เขาเลือกมันเจ๋งอะ
ลึกลับเพราะ psychic ไง
psychic ไง
psychic ต้องสีอย่างนี้
ถูกเข้มข้นแล้วเนี่ยดู die cut แบบละเอียดมาดิมันเป็นละอองนี่ก็มีหมดเลย
อืม
คือสวย
สวย
จะเก็บเป็น pokemon คอลเลกชันก็สวยจะเก็บเป็นงานของ Meguru Yamaguchi ก็สวย
สวย
ได้หมดเลยนะครับและนี่ก็เป็นสกรีนด้านหลังสวยงาม
ข้างหน้าก็นี่ครับ
ใช่
Legendary Pokemon
โปเกมอน
สวย
นี่สวยงาม
ง่ายๆง่ายๆ
ไปดูกันได้อันนี้คือคนแรก
ใช่ใช่
คนแรก
ที่เราเอามาให้ดู
ผมอาจจะชอบพวกงานเสื้อเกมการ์ตูนอะไรที่ทำน้อยๆแบบนี้เนี่ย
มันไม่เยอะเลยเนี่ย
ใช่ที่ทำน้อยๆอย่างเงี้ยผมว่ามัน
มันใส่ง่ายใส่ได้จริง
ใช่ใช่ผมว่ามันจะดู geek แบบ geek เท่ๆ
มีระดับหน่อย
เออมัน geek เท่ๆ
ถูก
อะไรเงี้ย
เนี่ยอันเนี้ยโดนใจมาก
อืม
มันจบอ่ะ
ใช่
อย่างที่จอร์จว่าแล้วมันไม่เยอะไปอ่ะ
อันเนี้ยรู้สึกจบ ใช่อันเนี้ยมันจบมาก
รู้สึกว่าใส่ได้
แบบเนี้ยมีสีขาวด้วย
อ่า
มีบนพื้นขาวด้วย
ใช่
ซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นเสื้อสีขาวมันจะดู plain แต่ถ้าถามผมนะในแง่แฟชั่นนะผมจะรู้สึกว่าถ้าลายนี้ไปอยู่บนสีขาวจะจัดจ้านกว่า
โอ้ โห เด่นเลย
เพราะว่าลายนี้อยู่บนสีดำมันจะ plain แทนมันจะง่ายๆอันนี้ simple มากแต่ถ้าไปอยู่บนสีขาวมันจะเป็นงงๆนิดนึงแต่มันจะมีความจี๊ด
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เด่นขึ้นมาเลย
แต่สำหรับคุณมันขึ้นอยู่กับคนอยาก mix and match มากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วแต่คนชอบแต่งตัวอย่างไอ้จอชอบเสื้อขาวไงไปทางนั้นก็สวยดี
ขึ้นอยู่ว่า เสื้อขาว
ใช่
ผมอาจจะชอบตัวนี้มากกว่าผมชอบเสื้อดำ
อ่า
อะไรอย่างนี้ก็ตามอ่ะนี่คือคนแรกครับ Meguru Yamaguchi คนที่สองที่ทำกับ pokemon คอนเซ็ปต์ pokemon นะฮะนี่คนนี้เลยดูลายเส้นดิ
โอ้โห
ให้ดูลายเส้น
คนที่ลายเส้นดีจริง
เฮียคนน่ารักอ่ะ
น่ารักจริง
ลายเส้นดีมาก
คือคนนี้เป็นศิลปินลอนดอนนะฮะชื่อ James Jarvis
อาจาวิท
James Jarvis นะก็จริงๆแล้วเขาทำพวก art toy ทำพวกไอ้แบบ figure เป็นคอลเลกชัน
เหมือนกึ่งกึ่งลุกสูตรศิลปินยุคใหม่
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามาสายแฟชั่นหน่อยก็จะต้องไป art toy
มี art toy ด้วย
เฮ้ยน่ารักมากเลย
น่ารักจริงโคตรน่ารัก
<laughs> น่ารักมากเลยหน้าเตะ
อยาก <laughs> รู้สึกว่าเตะแล้วนุ่มตีนอ่ะ
ใช่ใช่แบบเห็นเรียงๆกันแล้วแบบอยากเดินเข้าไปเตะ
แล้วดูสเก็ตเขาก็ดูนุ่มตีนเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
น่ารักเลยนะสวยงาม
น่ารัก
เขาเป็น
เลย
น่ารัก
คนแรกที่เอาวัสดุนี้มาทำหรือเปล่า
คนแรกๆดีกว่า
เออแรกๆใช่ไหม
คนแรกๆที่ทำ vinyl toy
อ่า
อืม
รูปสเก็ตเขาก็มีความเหมือนกับตัวงานของเล่นเขาก็คือมีความ naive มีความแบบว่าเหมือนเด็กสเก็ตอะ
อืม ใช่
นิดหนึ่งแล้วก็ลายเส้นก็มีความแบบว่า rough นิดหนึ่ง
อ่า
เห็ นแล้วอยากเอาไปโยนให้อีโก้อะ
ใช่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 นี่นี่นี่ที่พี่ห้องบอกมันจะมีความ
เนี่ยเห็นไหม
rough นิดนึง
เห็นความ rough ไหม
อ่า
มีความคล้ายๆงานกูเหมือนกันนะ
ใช่เนี่ยแล้วมันจะใช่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 อารมณ์มันใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
มันมีความลับเหรอ
ไม่ใช่ roughly แบบ rough
rough rough
อ๋อนึกว่ามีแบบเอออะไรซ่อนอยู่
R-O-U-G-H rough
เออ rough
พูด rough rough ติดกันเหมือนเห่ากันนะ
โอ้อยาก จะพามึงไป Rough Rare จริงๆเนี่ย
น่ารักมาก
นี่ดูเสื้อที่พี่ฮ่องเต้ใส่ลายเส้นนี้เหมาะกับเขามากตัวนี้
อุ้ยรู้สึกเหมือนโดนจับนม
คือสิ่งที่พี่จอยกับพี่ห้องชอบคุยกันเว้ยคือพอศิลปินแล้วเส้นเขามันใช่อ่ะขีดแค่เนี้ยมันก็ใช่
ใช่
อยู่กับไอ้ตัวเนี้ยนะ
ใช่เมตามอน
มันอยู่พอมันอยู่กับเมตามอนเนี่ยแหละเหมือนเมตามอนมันดีไซน์มาเพื่อเขาอ่ะหรือเขามาดีไซน์เมตามอน
น่ารักจริงน่ารักจริงแล้วมันก็จะมีแบบ
ใช่
quote ที่แบบว่าเขาเขียนแบบ think outside the box เพราะไอเนี่ยเป็นฟอร์มแบบ free form ไง
ใช่แล้วมันไอ้นี่ไงมันเอาพลังของคู่ต่อสู้
ใช่ แล้วสีก็น่ารัก
อย่างนี้นี่ต้องบอก Uniqlo นะถ้า collab กับ Jarvis อีกรอบนะทำคอลเลกชันเมตามอนอย่างเดียว
น่ารักจริงนะ
คอลเลกชันเมตามอนที่มันแบบแปลงเป็นตัวอื่นนะเนาะ
เออ
น่าจะเข้า
เฉพาะเมตามอน
เข้า
ปลอมตัวทุกตัว
ก็ว่า ปลอมตัวเป็นทุกตัว
ปลอมตัวทุกตัว
ใช่
นี่ตัวนี้ก็สวยดูลายเส้นเขา
นี่ นี่แล้วนี่ลายเส้นนั้นน่ารัก
นี่น่ารักไหมน่ารักไหม
นี่มีคนกรี๊ดมีคนเสียอาการ
มาก ใช่
มีคนเสียอาการ
สายหมีสายหมี
สายหมี
ถ้าเก็บอาการไม่อยู่ก็เสียตังค์
เรียบร้อยลายเส้นเขาแบบเอกลักษณ์มาก
นี่ ขอดูแขนหน่อยครับ Serious about sleep นี่ใช่
นี่ เฮ้ยของจริง
ของจริง
ของจริง
โอ้ สำหรับคนที่ไม่รู้จัก pokemon เนาะในภารกิจยิมที่ 3 เราจะไปเจอกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่อยู่ในป่าด้านขวา
ครับ ครับโอ้ย
แล้ว
แล้วมันจะนอนขวางทางอยู่
ถ้าเดินเลยเรือไป
เออเออเออ
เรือนี่จะอยู่ขวาเมืองลงข้างล่างถ้าเดินเลยเรือไปเนี่ยเราจะไปต่อไม่ได้แล้วเราจะเจอกับก้อนกลมๆก้อนหนึ่ง
เออ อ๋อ ครับผม
ในวัยเด็กของผมปวดหัวกับมันมาก
เพราะไม่รู้จะปลุกมันยังไง
ใช่จน
ก้อนกลมๆก้อนนั้นก็คือ
คือนี่แหละ
ไอ้นี่แหละเออ
ใช่จนต้องไปผ่านผมจำเลขไม่ได้อาจจะยิม6ที่เราได้คุยแล้วเรามาเป่าเพลงให้มันตื่นแล้วถึงได้สู้กับมัน
เออ เออเออเออ
แล้วจับมันแล้วมันเก่งมาก
มันเก่งมากใช่
เออ
นี่คือความทรงจำระยะ20 กว่าปีแล้ว
โอ้มึงจำดีมากเลยอะจำละเอียดได้ป่าด้านขวา
ถ้าจำผิดขออภัยนะครับ
ก็ดีเลยสวยนะดูใส่ง่ายด้วยเอาจริงใส่ง่ายมากเลย
ใช่ ผมชอบอันนี้
เท่มากเลย
และอีกอย่างนี่ใกล้จะหน้าหนาว เขาจะมีเสื้อสเวตเตอร์ให้ใส่
ใช่ ใช่ใช่หรือ
สบายเลย
กูไม่คาดหวังกับอากาศบ้าน
ว่าเรา เฮ้ยแต่
มันกูรู้สึกว่าใส่ไปดูหนังโอเค
ใช่พี่จอร์ดอ่ะพี่จอร์ดมองว่าเสื้อสเวตเตอร์หรือว่าเสื้อ hood อะไรแบบเนี้ยจริงๆมันขายได้ในไทยอยู่แล้วทั้งที่ทุกคนอ่ะบอกว่าเฮ้ยนี่คือเมืองร้อนนะ
อืมอืม อืม เออเออ
แต่ว่าไลฟ์สไตล์บางคนเขาอยู่แต่ห้องแอร์เขาอยู่แต่คอนโดห้องเล็กๆใช่ใช่แล้วเขาขี้หนาวไปดูหนัง
ทำงานในออฟฟิศอ่ะ ใช่ เออ
แฟนตัวเล็กหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะ
เออบางคนชอบเปิดแอร์แรงๆแล้วก็ใส่สเวตเตอร์มันรู้สึกอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็น่ารักดี
ใช่ ใช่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 มันไม่จำเป็นต้องรอหน้าหนาวเสมอไป
ถูกถูกถูก
ตอนอยู่อเมริกาที่แบบบ้าช็อปเนี่ยที่
เออ
เออ
บอกก็จะดูแต่เสื้ออย่างนี้
เออ
เออ
เลย
เออมันได้ใช้นะ
เออเออใช่ใช่ใช่
มันได้ใช้ตลอด
นอกจากตัวที่เอามาให้ดูเนี่ยมีอีกนะฮะเป็นสีแบบออกแบบ off-white หน่อยๆเป็นแบบว่าสีครีมครีมหน่อย
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นลายเส้นเขาเนี่ยดูในรูปก็ได้น่ารักมีโกดักมีโกดักกรีด
โกดัก โกดักนี่ไอ้จ๊อบน่าจะชอบ
นี่
เออน่ารัก
โกดักกรีด
เป็น pokemon ตัวเดียวที่กูจำได้
สีไข่
ใช่
ว่าเพื่อนกูชอบมาก
ใช่ไอ้จ๊อบชอบมาก
ไอ้จ๊อบชอบ
ไอ้จอบชอบเหรอ
ไอ้ไม่ไอ้จ๊อบชอบโกดักอะไอ้จ๊อบชอบโกคิงคอยคิง
ทำไมอ่ะ อ๋อเราชอบ
ใช่ไอ้จ๊อบมันชอบตัวฮา
มึงชอบปลาตาเออ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เนี่ย
อ๋อไอ้ไม้ไม้
ที่ลงมาแล้วแบบเฮ้ย
ไม้ไม้
กูอยู่ที่ไหน มันชื่ออะไรลืม
ก็ดูเหมาะกับมันดี
ใช่
อันนี้ก็มีโกดักกับยาด้งอยู่ด้วยกัน
เจ้าชอบตัวฮา ยาดงอ่ะเนี้ยลายนี้สวยมาก
น่ารักมากเนี่ยดูสีดิเป็นเหลืองชมพูเส้นสีน้ำตาล
ใช่
ทับโก
น่ะ
อันนี้คือแนะนำว่าซื้อเถอะลายนี้น่ารักมาก
ดักเลยนะ เออ
มันเขียนว่า we are friends forever
โอ้โห
น่ารักเลยใส่
เอ้ยดูหน้าเนี่ย
มึงก็ซื้อคนละตัวแล้วก็ให้สลับกันวันเกิดเพื่อน
โอ้โหเดี๋ยวคนเขาแซว
เนี่ยเดี๋ยวคนที่นั่งอยู่ข้างนอกไม่พอใจ
โอ้ยมันกระโดดทับยาไอ้โกดักอยู่ยาด้งอ่ะ
นี่เดี๋ยวเมียผมกลายเป็นนี่
อุ้ย
<laughs> มันจะมีท่าหนึ่งมันจะหายไปจากจอ
ครับผม
แล้วสักพักนึงมันจะตู้มแล้วมันแรงมาก
ตั้ม ไม่รู้ตัว ประมาณนี้นี่คือ James Jarvis นะฮะแล้วก็ลายสเกจของเขา
ไม่
ชอบมากชอบมาก
ที่ collab กับ pokemon นะ
ผมว่ามันฉีกจากงานเขามากเลยนะแต่ก็ยังมีกลิ่นงานเขานะแล้ว
เราว่ามันกลิ่นเขาเต็มๆเลยแบบ
มี
พอมาวาดแล้วมันได้วะ
สเกจ มันได้มันใช่
แล้วพอหลังจากนี้เรารู้จักกับพี่จ่าวิทย์เนี่ยเราจะเห็นสเก็ตเขาแบบเด่นขึ้นมาเลยนะ
มันได้วะ
ถูก
เออ
ใช่เพราะสเก็ตเขามันใช่จริงๆครับ
มันจะมีความเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วก็ตวัดแล้วก็เหลี่ยมเหลี่ยมอะไรเงี้ยลายเส้นเขา
ใช่ ใช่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 
คือตอนแรกเราดูงานเขาว่าพอมา collab กับ pokemon มันจะเป็นยังไงวะเอ้ยแต่
ใช่ใช่
ดูทุกตัวมันน่ารักทุกตัวเลยว่ะ
ถูกทางเลย
ใช่ น่ารักหมดเลย
ถูกทางหมดเลย
ประมาณนี้นี่คือ pokemon คอลเลคชันนี้ของ Uniqlo
ใช่
นะฮะ
เรื่องลิขสิทธิ์ก็คือหายห่วงทั้งหมด
ใช่
แน่นอน
ทั้งกับ pokemon เองและกับตัว artist เองนะครับ
ถูกต้องมันได้เก็บ2งานที่คุณชอบในตัวเดียวกัน
ใช่ถ้าให้ผมเชียร์นะผมว่าปิกาจูนี้คือของต้องโดนนะ
ใช่ อืมง่ายง่าย
แล้วก็สีม่วงนี้คือใส่ง่ายได้ทั้งหญิงทั้งชายถ้าเอาแค่แบบเฮ้ยมาแบงค์แบงค์เลยผมว่าสีม่วงนี้สวยแทบจะที่สุดละ
ใช่
แนะนำให้ซื้อให้แฟนตัวเล็กๆใส่เปิดเอสผูกเอวหน่อย
ใช่ ตัดเลย
ตัดฉีก
จะได้ลอยๆใช่
น่ารัก
ใช่ใช่
น่ารัก
<laughs>
หิว
แล้วก็ไอ้ตัวนี้แหละ
นะ
Friend Forever เนี่ย
น่ารักเลยน่ารักจริง
อุ้ยนี่กราบขออภัยที่ไม่มีของมาให้ดูแต่
แต่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแหละเนาะ
ใช่ผมจะไปซื้อเองเลยตัวเนี้ย
น่ารักนะ
น่ารักมากน่ารักมากอ่ะโอเคจบคอลเลคชัน
สวยมาก
pokemon
มาคอลเลกชันที่มีคน hype ส่วนตัว
ใช่ครับ
ใครรู้จักเหรอรู้จักคนนี้เหรอ
เออ ใช่ใช่
เหรอ
ผมไม่รู้มากแต่ผมรู้ผมตามงานเขา
อ่ะคุณเป็นคนพูดชื่อเขาหน่อยแล้วกันทำไมคุณถึงตามศิลปินคนนี้
ผม
แหมชื่อมันก็หลายกลางอกเลย
ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแหละ
ไม่มี ไม่ได้ชอบ
ไม่เคยกินอาหารด้วยกันไม่เคยเจอหน้ากัน
ไม่เคย
เออไม่สนิทด้วยไม่มีเบอร์
ผมว่าจริงๆในโลกสมัยใหม่นะมี JK ที่ทรงอิทธิพลอยู่2คนคนแรกคือ
อืม
JK Rowling
ใช่
อืม
นี่คือคนที่เขียน Harry Potter อีกคนคือ JK เนี่ย jeff koons เนี่ย
jeff koons
jeff koons นี่เป็นแบบว่า contemporary artist แล้วว่าบางคนก็เรียกเขาเป็น pop art artist
อือหือ
เป็นพ็อปแหละพี่เป็นพ็อปเป็นพ็อปเป็นพ็อป
pop เลยเนาะ
ใช่
ซึ่งเราว่าเขาโคตรทรงอิทธิพลในโลกสมัยใหม่
มาก
ไม่ใช่แค่เรื่องของราคางานที่โอ้โหแม่งโดดไปไม่รู้กี่สิบล้านอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปขยี้ตอนหลังเรื่องราคางาน
แต่ว่าเขาเนี่ยมีการคิดงานที่แบบพูดไงดีวะกวนตีนอ่ะ
ต้องไล่ประวัติเขานิดนึงนะพี่ว่าแบบจริงๆเนี่ย
เอาไล่ซะหน่อยดิไล่ซะหน่อยดิ
jeff koons เนี่ยเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงอย่างที่พี่ฮ่องเต้บอกนะ
อือหือ
แต่เป็นศิลปินที่ในขณะเดียวกันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันระหว่าง art กับ commercial อ่ะคือการขายอ่ะ Master of Marketing อ่ะ คนนี้เหมือนกัน จริง ๆ งานทุกอันเขาเนี่ยมีกลิ่นดูชอมหมดเลย
อืม
ดูชอมก็เป็นแบบดาดาเนาะ
ใช่
เรายังไม่ได้พูดถึง
เดี๋ยวลัทธิดาด้าเดี๋ยวมาพูดกันแน่ๆเลยเพราะว่ามันเป็นลัทธิที่พวกเราชอบมากแม่งกวนต้นตีนกวนตีนทุกอย่างในโลก
คือบิดาแห่งความกวนส้นตีน
เอาทุกอย่างที่จริงจังมาล้อ
ใช่
The God of Fool
ใช่ถูกต้องก็แน่นอนเลยว่าคอลเลกชันนี้มึงควรเก็บทุกตัวดีกว่าเอาไว้ครบ
ซึ่งงานชิ้นต่อไปที่จะพูดถึงของ jeff koons เนี่ย
ครับ
ที่ผมปูเรื่องดาด้ามาเนี่ยก็เพราะว่ามันมีงานชิ้นหนึ่งที่ว่า Gazing Ball
Gazing Ball Gazing Ball เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าเขามีอิทธิพลดาลีนะดาลีเนี่ยชอบวาดลูกบอล
ดาลี
กลม
ๆการแตกโมเลกุลใช่ไหมแตกโมเลกุลเยอะๆแล้วก็มีเรื่องของเงาสะท้อนที่มัน distort แล้วก็มันพูดถึงเรื่องของการสะท้อนสิ่งรอบๆเข้ามามันพูดถึงว่าเราจะมองไปอนาคตยังไงเรา reflect ตัวเองยังไงงานที่ Gazing Ball เนี่ยเป็นงานที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อบอกคอนเซปต์เหล่านี้เขาเลือกที่จะวางลูกบอลที่เป็นแก้วเป่าแล้วก็เป็นโครมสีน้ำเงินวางอยู่กับ sculpture ที่เป็น sculpture คลาสสิก
งานคลาสสิกต่างๆทั้งหมดแม้แต่โมนาลิซาก็มีมาวาง
มาถือไว้
มีรูปปั้นที่เป็น standing muse รูปปั้นผู้หญิงกรีกโรมันยืนอย่างงี้ไม่มีแขนหักโน่นหักนี่มีร่องรอยของกาลเวลาเขา Gazing Ball วางนี้เลยข้างๆหัวเหมือนเป็นแทนสมองอีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยแทนอดีตไอ้ Gazing Ball เนี่ยแทน future
แล้วพอรวมกันก็อยู่ที่คนดูที่ไปดูตรงนั้นแล้วแหละ
เพราะว่ามันเห็นตัวเองด้วยมัน gazing เข้าไป
ซึ่งเราก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ถ้าเขาไม่มาอธิบาย
แต่พอรู้อย่างนี้แล้วปุ๊บงานมันมี story ขึ้นมา
ผมจะไปแตกตัวนี้เสียดายที่ไม่มีของจริงมาให้ดู
เจ๋งเลย
Gazing Ball ก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของเขาเขาวางงานชิ้นนี้ไว้เยอะมากนะพี่แล้วก็มีคนบอกเฮ้ยเนี่ยเอางานคลาสสิกกลับมาหากิน
เอามาหาแดกหรือเปล่าเอาง่ายดีกว่าก็แค่เอามาบอลมาแปะ
แต่ผมว่าของแบบนี้อยู่ที่คนมองคือแล้วแต่ผมว่าคนที่ critic แบบนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าผมว่ามันอยู่ที่ว่าเหตุและผลในจุดประสงค์ของตัวศิลปินอ่ะมัน make sense กับใคร
ถูกซึ่ง jeff koons เก่งเรื่องนี้มากการให้ logic กับการให้เหตุผลกับชิ้นงานคือเวลาแม่งอธิบายแล้วมึงไม่ต้องเถียงแม่งเลยไปฟังแล้วแบบโอ้โอเคเข้าใจแล้ว
ตามแต่นั้นแหละ
เอาเลยครับ jeff koons อย่างนี้
เขาคิดหลายชั้นมากนะเวลาเขาพูดเหมือนเขา plan มาอย่างดีแล้ว
งานที่ออกมาเหมือนง่ายๆแม่งเหมือนคิดกลับไปย้อนกลับไปทดลองมาเยอะมาก
เขาตอบได้ทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่แล้วว่าอันนี้จริงๆมันเป็นคุณลักษณะเด่นเหมือนกันนะของศิลปินสายอังกฤษนะ Paul Smith ก็ใช่ Paul Smith ก็เป็น fashion designer ที่แบบว่าคิดเรื่องพวกนี้เก่งมากแบบเอ้ยทำไมวางลายแบบนี้วะทำไมเลือกสีนี้วะทำไมนี้อยู่ด้วยกัน jeff koons ก็เป็นคนหนึ่งที่เราว่าคุณภาพนี่โดดเด่น
jeff koons เป็นอเมริกันนะเกิดที่เพนซิลเวเนียเมืองยอร์ก
เจ๋ง
เป็น ornament จาก King Ludwig พี่ เป็น ornament ที่เขาบอกว่าเห็นวางไว้แถวบ้านเขา
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไม่รู้อันนี้
เพราะยุค King Ludwig ที่สองเนี่ยจะมีเกี่ยวกับเรื่อง ornament เยอะ
อ๋อตกแต่ง
แล้วก็คือเป็นวัฒนธรรมที่รับมาอยู่ในเมืองยอร์กเพนซิลเวเนียแถวบ้านเขาก็จะเห็นไอ้ลูกเนี้ยชอบวางอยู่ตามหน้าบ้านแล้วเขาก็เป็นแรงบันดาลใจ
ไปเอามาใช้
ใช่ใช่ใช่
มันก็คือการคิดงานจากสิ่งรอบตัวแล้วก็สิ่งที่มันเป็นสิ่งใกล้ตัวที่บางคนอาจจะมองข้ามไปพวกนี้มันสร้างมูลค่า
ผมว่ามันไม่แปลกแล้วคนไปวิจารณ์ว่าโอ้โหก็แค่เอาดึงอันนั้นมาใช้
เล่นง่ายว่ะ
ผมว่าการวิจารณ์แบบนี้มันไม่เหมือนการวิจารณ์แล้วทำไมคุณไม่ทำก่อนล่ะ
ใช่
แล้วทำไมคุณทำแล้วมันไม่ปังล่ะ
แล้วทำไมคนนี้เขาทำแล้วปัง
การที่งานมันปังอ่ะมันมีหลายองค์ประกอบมาก
ใช่ใช่ใช่
jeff koons เขาเทียบงานคอลเลกชันเนี้ยนะหมายถึง ว่าไอ้ Grazing Ball อะรูปโมนาลิซาเขาเทียบกับดูชอมเลย เพราะดูชอมจะมีงานหนึ่งชื่อ IHOOQ หรืออะไรเนี้ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเป็นงานโมนาลิซาเหมือนกัน
จริงๆ ยุคนี้มันเด่นเหมือนกันนะ การเอา masterpiece มาเล่น
ใช่
นะการเอา masterpiece มาตีความใหม่มาให้ความหมายใหม่ใส่ element เพิ่มเข้าไปเพื่อให้ความหมายมันบิดจากเดิมเป็นส่วนตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกูจำได้เลยในเน็ตมันมีช่วงหนึ่งที่มี ad ยิงเข้ามาบ่อยมากว่าแม่งมี master class ของ Jeff Koons พูดเรื่องของการ being an artist แนะนำให้คนแม่งกลายเป็นศิลปินอะคือเขาเป็นคนที่ขายตัวเองเก่งมาก เคยคุยกับไอ้อิดเรื่องนี้เหมือนกันว่าผู้ชายคนหนึ่งแม่งทำงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งถ้าเกิดแม่งไม่มาพูดถึงงานมันอะงานมันก็สวยอยู่แล้ว แต่พอมันมาพูดถึงงานมันอะโอ้โหมัน
คุณค่ามันยิ่งขึ้นไปอีก
ยิ่งไปแบบไม่รู้กี่สิบเท่าอะ
อืม
เออ คุณเคยเห็นงานเขาแน่นอนแหละ
เจฟคุณ
ใช่งานนี้ดังมาก
ผมว่าผมมั่นใจใครก็ต้องเคยเห็นไอ้หมาพับลูกโป่งเนี่ย
ใช่
อะไรที่มันดูเป็น object เด็กเล่นเงาเงาโครมโครม
อืม เงานี่คือหมายถึงแบบ reflect นะเงา
ใช่เงาคือ reflect นะใช่
เงาเหมือนกระจกเลยอะ
งานชิ้นนี้ของจริงทำจาก stainless steel นะครับ
เป็นสแตนเลสครับ
แต่แม่งเหมือนไอ้นี่มากเหมือนแบบเออ
มันเหมือน copper
เหมือนของจริงมาก
ใช่ มันมีความเหมือนลูกโป่งที่เงาเงามาก
เหมือนลูกโป่งใช่
อ๋อนั่นมันเป็นเรื่องของ curve
ถูก
curve
กับรอยยับรอยอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ใช่
ถูกถูกถูก อันเนี้ยที่ไอ้จอร์จใส่อยู่เนี่ย เป็น sitting ballerina เป็นผู้หญิงเต้นบัลเล่ต์ตัวเนี้ยทำจากเป็นตุ๊กตาเป่าลม
เอ้าผมนึกว่าทำจาก cotton
โอ้ใช่นั่นเสื้อมึงไอ้บ้า
อ๋อนั่นมาเสื้อครับ
เอ้า
งานจริง
อ๋อหมายถึงงานจริงอันนี้
เอองานจริงเขาทำจากเป็นตุ๊กตาเป่าลมเป็น inflatable
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ซึ่งลายนี้ที่พี่จอร์จชอบนะ คือมันมีความเป็น street fashion ที่ง่ายง่ายมากๆอ่ะคือ
วางฟอนต์ผลงานวางกลาง
object หนึ่ง ใช่ แล้วฟอนต์ปังๆสีดีๆแล้วไม่ได้มีแค่สีชมพูครับ
ใช่ สีเจ็บเจ็บ
มีสีฟ้าด้วยแต่ว่าสีฟ้ายิ่งเจ๋งเลยเพราะมาในสเวตเตอร์สีออกครีมครีม
เป็น hoodie
เบจเบจ
เทาๆ
hoodie
ครีม
เป็น hoodie เป็น hoodie
เป็น hoodie
เป็น hoodie เป็น hoodie
น่ารักสุดๆอ่ะเนาะ
ดีดีมาก
จริงๆอ่ะต่อให้งานเขาจะดูหน้าตาอย่างนี้หมดนะแต่ต้องไปดูวัสดุนะเพราะมันจะออกมาเหมือนตุ๊กตาเป่าลมทุกอัน
เออ เอาใช่ ถูกต้องอ่ะถ้านึกไม่ออกก็เหมือนลูกโป่งสวนสนุกที่มันลอยๆ
อืม
แล้วมันเงินเงินอ่ะเป็นวัสดุอย่างนั้นเลย
ใช่
อืม
ใช่
แล้วก็ตัวเนี้ยสูงเท่าตึก 4-5 ชั้นอ่ะเป็น <laughs> อะไรได้สูงเท่าตึก 4-5 ชั้นอ่ะแล้วก็เป่าลม อันนี้เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากถ้าจำไม่ผิดจะเป็น porcelain doll เหมือนตุ๊กตา porcelain ตุ๊กตาเซรามิก
อ๋อ
เหมือนตุ๊กตาที่แบบเป็นผู้หญิงเดิน
ซึ่งที่เราเที่ยวหมุนแล้วกิ้งกองไก่กองกิ้งกองไก่กอง
อย่างนั้นอย่างนั้น เพลงดูไม่ใช่ว่ะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่บัลเล่เลยว่ะเหมือนศาลเจ้าอ่ะเออเก้งโก่งกลางกล่องเนี่ย
อ๋อเหรอ
ซึ่งเนี่ยความเป็นพ็อปเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้เพราะว่าคนเนี้ยเขาได้รับอิทธิพลจากวอร์ฮอล
ใช
อ่า
่
มากๆ ก็เลยหยิบจับ
เออว่ะ
มึง
แต่
อะไรมา
จำไอ้
ความกวนตีนเขากลิ่นวอฮอ
ใช้
ใช่
มากเนาะ
ใช่
และไอ้วัสดุนี่ก็ใช่ ไอ้สตูดิโอวอฮอที่เป็นเมฆสีเงินจำได้ป่ะ
อืม
อืม
ที่เป็นแบบว่าวัสดุ reflect โน่นนี่อย่างเงี้ย ก็ได้ inspiration จากวอฮอ jeff koons
งั้นสังเกตงานคณะงานเขาจะมีความเป็นวอร์ฮอลหนึ่ง
อืม
มีปิกัสโซด้วยเป็นไอดอล
อืม
อืมอืม
เพราะว่างานช่วงแรกๆเขาจะมีกลิ่นปิกัสโซ เสร็จแล้ว
อืม
โอ้นี่เลยนี่เลยอีกระต่ายนี่เลย
ก็จะมีงานของซาวาดอร์ดาลี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว
อีกอันหนึ่ง
ตัวนี้แพงสุดใน
และตัวนี้คือแพงที่สุดด้วย
โอ้
โคตรพ่อโคตรแม่แพงสูงเท่าไหร่นะตัวนี้
โคตรพ่อโคตรแม่แพง นี่แค่นี้เอง แค่นี้เองจอร์ด
นั่นไง
ควรจะมีในตู้ดิเลก
ควรจะมีมาก
โอ้โหถ้ามึงมีมึงต้องขายรับทราบเลยนะ
เดี๋ยว
โอ้ยรับทราบก็ไม่พอพี่
ไม่พอพี่
ขายรับทราบสัก3รับทราบ4รับทราบ
ก็ไม่พอ
ไม่พอ
โอเคงั้นไม่ต้องมีแม่งแล้วกัน แพงจริง
The Rabbit นะ ครับราคาอยู่ที่91ล้าน
The Rabbit
million
โอ้มึงเว้น9นานมากกูนึกว่า9ล้านพอมีหวัง91 million นะ
9 9 91.1ด้วยพี่เขาไม่ลดให้
โอ้โห
ก็ตีไปสักเกือบ 3,000 ล้านแหละครับ
ใช่ครับ
ไม่แพงมากหรอกครับ
ถูกประมูลไปเมื่อเดือนเมษปี 2019
ถือว่าพี่ฮ่องเต้ให้เกียรติมากว่า3รับทราบเกือบ 3,000 ล้านนะครับ
กูสาตีค่ามึงสูงไม่ดีใจไง
ใช่ครับ
โอ้พันล้านนะพี่
พันล้านนี่มึงดูรอยยับที่หู
อุ้ยอย่า
ใช่
จิ้มแรงนี่
ดูรอยยับที่หู
อันนั้นหัวไม่ใช่หัว
เหมือนลูกโป่ง
ไม่ใช่หู
อ่ะให้เดางานชิ้นนี้เป็นวัสดุอะไร
ต้องเป็นแพลตินัม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
เป็นโลหะลูกโป่งเป่าลมแล้วก็ทำจากโลหะตัวนี้เขาเอาแรงบันดาลใจในการทำมาจากงานเก่าเขาชิ้นหนึ่งงานนั้นชื่อบันนี่
ใช่
อืม
เป็นตุ๊กตาเป่าลมนี่ตุ๊กตาเป่าลมกระต่ายเลยโง่ๆเลยเหมือนสำเพ็งเลยอะแล้วก็วางบนกระจก
ก็คือเหมือนกับแบบว่าพ่อแม่พาไปเดินสวนแล้วก็แบบนี่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คนขายลูกโป่ง
เขามักจะได้แรงบันดาลใจจากของเล่นเด็ก
ง่ายๆ
ง่ายๆเลยเนี่ยเอามานี่แล้วก็วางบนกระจกมาเอา2ชิ้นจากงานเขามา merge กันก็คือไอ้กระจกที่ตรงตีนกระต่ายกับกระต่ายมันเองเอามา
อืม
merge กันให้กลายเป็นชิ้นเดียวก็คือเป็น reflective กระต่าย
อืมอืม
ช่วงแรกๆเขายังจับเรื่อง reflect ไม่ออกนะยังดูงานชิ้นแรกสุดอะ
ใช่ใช่ใช่
งานชิ้นแรกสุดเขาคือ
ยังไม่ได้เน้น
เอาไอ้เนี่ยเครื่องดูดฝุ่นไปใส่ตู้
อืม
เหมือน installation เขาชอบทำ
แค่นั้นอะ
installation
ใช่
อืม
แล้วรู้เปล่าว่างานอย่างเงี้ยใครชอบ
ใคร
เดเมียนเฮิร์ส
เออใช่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 
เดเมียนเฮิร์สคือศิลปินอีกท่านนะครับที่เป็นแบบชาวอังกฤษ
เออ
ชอบมากซื้องานเขาเก็บ
ชอบมากชอบมาก
อืมอืม
กวนส้นตีนอ่ะเอาจริงๆกวนส้นตีนพอเขามา
กวนส้นตีน
merge เขาก็เปลี่ยนความหมายมันใหม่คือตอนแรกก็ไอ้ bunny อ่ะ bunny มันก็คือกระต่ายน่ารักเนาะกระต่ายนุ่งนิ้งเนาะแบบว่าแขนตกๆอะไรเงี้ยพอเขามาทำเป็นตัวนี้ปุ๊บเขาเอาแขนมันชูมาข้างหน้าเลยแล้วก็ถือแครอทแต่ไม่ได้ถือแครอทแบบนี้ถือแบบเป็นดาบ
อืม เออ
เนี่ย
อ๋อ
ดูดุขึ้นเห็นไหม
อ๋อนั่นแครอทเหรอ
ใช่คือเหมือนกับการเติบโตของเขาจากกระต่ายเด็กๆกลายเป็นกระต่ายที่สู้คน
อ่า
แน่แล้ววัสดุก็เปลี่ยนไปฟอร์มที่มันดูคมขึ้นอะไรก็ตามกระต่ายตัวนี้แม่งก็เลยมีมูลค่าขึ้นมามี story ขึ้นมา
อื มอืม
นี่คือ The Rabbit
งานชิ้นนี้ออกเมื่อปี 1986 ตอนนั้นนะเขายังไม่ค่อยแบบเงาเงาหรืออะไรอย่างนี้แต่งานชิ้นนี้เหมือนเป็นต้น
อืม
จุดเปลี่ยนแม่งเลย <laughs> ใช่แม่งเงามาตลอดหลังจากนั้นเงาแวบเลยนี่ก็คือเป็นชิ้นที่เป็น
จุดเปลี่ยนใช่ งานให้กับงาน ใช่ใช่
masterpiece ของ jeff koons แล้วมึงก็ควรจะเก็บไว้ครับ
ครับ
ใช่
ครับผม
นะครับผม
masterpiece นะ
นี่ก็จะเห็น reflect ข้างในนะถ้าดูเข้าไปในไลน์จะเห็นเลยว่าข้างในนั้นคือแบบว่า museum
ใช่ ที่ install
เนี่ยอ่ะนี่
ที่ install งานในขณะเดียวกันถ้าคุณอยากได้เป็นสเวตเตอร์มี hood ด้วย
นี่
โอ้โห
นี่
โคตรน่ารักเลย
ผมว่าสเวตเตอร์เนี่ยน่าเก็บ
เนาะ
อืม
สวยใช่ไหม
ผมชอบด้านหน้าด้วย
นี่มองเข้าไปนี่ยังเห็นขากล้องอยู่เลยนะ
เอาอย่าจิ้มหัว เออดิ
เออ
ข้างหน้าเทคเขาก็
อันน่ะ
reflect นะ
อันน่ะแล้วเวลาเขาสกรีนเขาพยายามสกรีนให้มันดูเงาๆหน่อยเนาะเหมือนล้องานอีกทีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นี่สวยจริงเป็นดูเป็น
ใส่ใจไง
official product อะ
ใช่
เในราคาที่ย่อมเยาวจริงๆ Uniqlo ทำสิ่งนี้มาตลอดนะ
ซึ่งผมว่าในมุมของผู้บริโภคอ่ะมันคือความสนุกสนาน
ถูกต้องมันเปิดโอกาสให้ได้เก็บงานที่มีมูลค่าสูงในราคาที่จับต้องได้
ใช่
ตลอดเวลาอ่ะโอเค
นี่มาต่อกันที่ลายต่อไปตัวนี้ก็ไม่ธรรมดา
ตัวนี้เท่าไหร่นะกระต่ายเท่าไหร่
ตัวนี้ตีเงินไทยประมาณ 3,000 ล้านบาท
3,000 ล้านบาทเท่านั้นเองตัวนี้
ใช่ครับ
1,800 ล้านบาทฮะ
1,800 ล้านบาท
มึงซื้อ2ตัวเนี้ยก็คือได้ประมาณเกือบ 5,000 ล้านละ
คือมี 5,000 รับทราบก็ไม่พอนะ
อุ้ยไม่พอนะ <laughs> กูไม่รู้พูดไม่ได้ของมึง
นี่ Balloon Dog ต้องเป็นสีนี้ด้วยนะ
ใช่
ต้องเป็นสีส้มที่
Copper
ใช่ที่เป็นราคา 58 ล้านใช่
มันมีหลายสีครับ
มันมีหลายตัว
มีหลายสีนี่
มันมีหลายมาร์คครับ
มีหลายตัวเนี่ยมี blue นะมีมาเจนต้าคือบานเย็นน่ะแล้วก็มี
สีแดง
แล้วก็มี yellow yellow คืออันนั้นเขียวๆออกซึ่งตัวแพงสุดคือที่สีนี้
ใช่แพงสุดคือสีนี้ที่ลงมา
นี่ต้องสีส้ม
เขาก็เลือกมาถูกตัวซะด้วย
ใช่เพราะว่ามันเหมือน
ถ้าเป็น
copper
ถ้าเป็น US คือราคาเท่าไหร่นะ
ประมาณ 1,800 ล้าน
58 ล้าน
บาท
บาทแต่ถ้าเป็น US ก็58
ใช่
ล้าน
ใช่
ประมาณนั้น
ก็2ตัวนี้น่าเก็บสุดๆเลยอันนี้คือให้แนะนำก็เนี่ยเป็น
ใช่
masterpiece ของ jeff koons ใช่
คือผมว่า jeff koons ความเป็นเหตุผลของเขาที่ทำให้งานเขามันเฟี้ยวมากมันก็คือเรื่องของความถูกต้องในแสงและเงาในแบบรอยย่นในแบบความทำแข็งให้เป็นไม่ใช่แค่นุ่มด้วยทำแข็งให้เป็นเหนียว
สี่ เราว่าเสน่ห์ของ jeff koons คือการเอาของเด็กๆมาทำให้จริงจัง
อันนั้นคือความกวนตีน
ใช่กูสตีนแล้วก็จริงจังถึงขนาดว่าจริงจังทั้งเรื่องของขนาดด้วยจริงจังเรื่องทั้งวัสดุด้วยจากลูกโป่งที่มันบูบี้ได้มันกลายเป็นโลหะที่มันแข็งแต่ว่ายังได้เอฟเฟกต์ของวัสดุเดิมอยู่งานที่เด่นที่สุดเลยของการเอาวัสดุเดิมมาทำให้เป็นวัสดุใหม่เนี่ยคืองานชิ้นนี้ที่ชื่อว่า Play-Doh
งานชิ้นนี้ใช้เวลาสร้าง 20 ปีนะครับ
แล้วที่มาที่ไปมาจากตอนลูกเขาเด็กๆเขาเอาดินน้ำมันมาแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้แล้วเอามาโชว์ให้เขาดูว่าเนี่ยป๊าป๊านี่น่ารัก
สุดยอดนี่คือผลงานของหนู
ลูกพูดว่าว้าละแปลว่าเย้นี่ไงอโด
วัน ไปไงแจ่มมะล่ะ
เจ็บปะล่ะแม่งเอามาทำเป็น sculpture แล้วไม่ได้ทำแค่ขนาดเท่าโตนะ4 เมตรนะ
โอ้ยโคตรใหญ่โคตรใหญ่
เนี่ยดูดิมึงดูดิ
ใหญ่ แล้วมึงรู้ไหมว่าแต่ละชิ้นถอดแยกออกจากกันได้
แยกจากกันได้เป็นก้อน
เออ
มา install ในงาน
ๆเวลามา install ต้องเอาเครนยกมาทีละชิ้นแล้วมาวางทับกันให้มันเป๊ะๆบอกว่าเป็น
นี่แหละตู้ดีเล็ก
<laughs> เอาตู้ดิเลกใส่ในก้อนนี้ดีกว่า
คะแนน construction ให้เท่าไหร่
<laughs>
สูง 3.15 เมตรโดย
หนักกว่า5 ตัน
5 ตันผมว่าเขาคิดมาดีแล้วกันเรื่องคนขโมยงานได้เลย
น่าเหนื่อยหน่ายใจ
ใช่ไหม
แล้วมึง
ครับ
ขโมยไปก็มีคนรู้อ่ะ
ตัดปัญหานะ
ครับ มึงไม่ต้อง ถ้าหมายกไม่ได้ไอ้นี่ก็ยกไม่ได้แน่ครับแน่นใจเนี่ยแน่นมากเลยหนักตึ๊บเลย
ใช่แล้ว
แล้วมองขาดอีกแง่หนึ่งนะถึงแม้ว่าโจรจะลงทุนเอาเคนมายกขโมยไปโจรประกอบไม่เป็นนะ
ยังไง ผิดมุมไม่เป็นก้อนอย่างนี้
ประกอบไม่ได้นะ
มึงไม่น่าเกิดมาเป็นโจรได้หรือเป็นอย่างอื่นก็ตาม
ไอ้ที่นาน 20 ปีเนี่ยเพราะเขาเปลี่ยนวัสดุแล้วเปลี่ยนวัสดุอีก
ทดลอง
อ๋อ
ใส่ใจใส่ใจนะจริงๆงานเขามีรายละเอียดบางอย่างที่แบบนั่นแหละแล้วแต่คนว่าจะตีความจะมองมุมมองเพราะ
ทดลอง เฉพาะมากๆ
สุดท้ายหมดแล้ว3ศิลปิน2คอลเลกชัน
ครับ
Feel free to pick ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่พี่เลือกอันไหน
เหมือน
free to pick เลยครับ
ฟิล
เหรอ
พี่เลือกอันไหนอันไหนที่เป็น your best of ชอบที่สุดตัวที่ใส่
เอาจริงๆว่ะ ใช่ <laughs> หลังๆชอบเสื้อเรียบๆสี
คือถ้าสีมันโดนอ่ะมันใช่
อ่า ง่าย
มันแมทช์ได้
แล้ว
มันม่วงที่ดีมากๆเลยอ่ะ
อันเนี้ยผมบอกเลยนะหลายๆคนแต่งตัวมองข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กับลายอยู่กับ
ใช่
text อยู่กับโลโก้ของแบรนด์แต่ว่าจริงๆแล้วเสื้อยืดเริ่มจากสี
สีถ้า
ใช่
base color มันดียังไงใส่ก็ปังสำหรับเรานะความรู้สึกเราอ่ะ
สีทรง แล้วลาย
มัน match สนุกดีเรารู้สึกว่าอันนี้มัน match กับเขียวเขียวสดๆก็ได้
ใช่เนี่ย
เหลืองก็ได้เนี่ย
เหลือได้เลยได้เลยใช่
เหลืองม่วงได้ใช่ไหมแล้วลายมันน่ารัก
ใช่
ลายเส้นแบบกำลังดีสำหรับเราอันนี้ตัวนี้
ใช่
กูเลือกตัวนี้เพราะกูเนี่ยอยู่ที่ลายกับสีอ่ะมันพอดีกันอ่ะ
James Jarvis
อืม
ตัวนี้สวยจริง
ตัวเนี้ยใช่
อันนี้ก็คือ street อะเลย
เป็นแบบว่าฟ้าเหลืองแล้วก็ชมพู
อันนี้ง่าย
บนพื้นขาวใส่ง่าย
ส่วนถ้าผมเลือก
ไอ้จอร์ดอ่ะอันไหน
ผมจะเลือกคนเดียวกับพี่
เหรอ
ใช่
James Jarvis เหรอมึงชอบหมีป่ะมึงชอบหมีป่ะ
ยังไง
เอ้ยเอ้ยนี่ไงไอ้ลายนี่ไง
sleeve ไง
เนี่ย
ที่มันพับไง
sleeve ป่ะ
ผมชอบลายที่ไม่มีที่ผมจะไปซื้อใช่ใช่
อันไหนวะอ๋อนี่เหรออ๋อโกดักเหรอโกดักยาด้งเหรอ
ใช่ผมเลือกอันนี้ทั้งที่ไม่เห็น
อืม โกดักยาด้ง
โกดักยาด้ง best friends forever
จะไปซื้อแน่นอนเลย ตัวนี้ ใช่สีก็ใช่ลายก็ใช่วายก็ใช่
เฮ้ยเออ อยากได้สีนี้เหมือนกันเสื้อสีขาวมีเยอะแล้ว
มันใส่
เออ
แต่งตัวง่ายนะเนี่ย
อยากได้สีนี้
ใช่
น่าง่ายมากๆแมทง่าย
ใช่
ธีม
สุดๆเลยโอเคได้คนละตัวแล้วจะเป็นอย่างน้อยนะ
ได้
ก็นี่ก็เหมือนว่า EP นี้ได้เรื่อง jeff koons ไปด้วย
แต่ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้คอมเมนต์มาได้เนาะเผื่อเราจะมาทำตอน jeff koons
หรือเราอาจจะทำตอนที่เป็น
เต็มเต็ม
ศิลปะล้อเลียน
ธีมเป็นธีมใช่ใช่ใช่ศิลปะล้อเลียนแล้วก็พูดถึง jeff koons เพิ่ม
พูดแบบดาด้าเรางอกไปหาศิลปินที่มีสไตล์ต่อเนื่องมา
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้นะฮะ
ใครที่สนใจนะครับเสื้อยืด UT ใส่สบายๆลายสวยๆใส่ได้แบบยูนิเซ็กซ์หญิงก็ได้ชายก็เท่ลายศิลปะที่เข้าถึงง่ายบ่งบอกไลฟ์สไตล์ของผู้ใส่ราคานี่สำคัญมากจับต้องได้สำหรับทุกคนแบบนี้เลยนะครับหรือใครที่ชื่นชอบในงานศิลปะหรือจะเป็นแฟนของทั้ง3ศิลปินอยู่แล้วก็ไปเลือกกันได้เลยครับ
มา ถูกต้อง
Uniqlo สาขาใกล้บ้านหรือซื้อออนไลน์ Click and Collect กดในเว็บไซต์แล้วไปรับที่สาขาก็สะดวกถูกใจแน่นอน
สะดวกจริงนะ
อันนี้การันตี
เดี๋ยวนี้ออนไลน์ก็สั่งได้สบายเลือกไซส์กันไป
ใช่เพราะ ตัวที่พี่จอร์จจะไปซื้อพี่จอร์จก็กดออนไลน์เลยง่าย
แล้วก็เดินไปรับจบ
ถูกโอเค
สำหรับใครที่สนใจนะครับคอลเลกชัน pokemon ของทั้ง2ศิลปินเนี่ยสามารถหาสั่งหาซื้อเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้วันที่เทปลงเนี่ยซื้อได้แล้วนะครับส่วนคอลเลกชันของ jeff koons รอสักนิดครับจะวางขายในวันที่ 25 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปครับ
ประมาณนี้วันนี้ป้ายยากันเสร็จหรือว่าน่าจะเสียกันไม่มากก็น้อยนะ
ต้องแตกกันบ้างต้องแตกกันบ้าง
ศิลปินที่เลือกมาทุกคนนี่โดนหมดเลย
พีคจริง
ล่าสุดทำ quiz ต้นกล้าไอ้คำถามทายใจออกมาพี่จอร์จแม่งนักป้ายยาในตำนาน
ใช่เป็นนักป้ายยาเป๊ะ
เป๊ะเหี้ยเป๊ะ
นักป้ายยา
ไอ้พวกชอบแบ่งปัน
ถ้าพี่จอร์จชอบอะไรแล้ว คนรอบข้างระวังตัวให้ดีนะครับ
ไอ้พวกชอบแบ่งปันการเสียตังค์เนี่ย
ใช่
ศิลปะป้าย
ศิลปะป้าย
ศิลปะป้ายอะ
ศิลปะล่ะ
ศิลปะล่ะ
ศิลปะป้ายอะ
ศิลปะล่ะ
ศิลปะป้ายละ
ศิลปะล่ะจริงศิลปะล่ะเนี่ยหนังสือเนี่ยอยากป้ายมากพวกหนังสือแบบหนังสือศิลปะ
โอ้จริงๆอ่ะ
นี่
History of Art อย่างเงี้ยไปหามาอ่านได้นี่
นี่นี่นี่ นี่เล่มนี้จุ้ยเห็นแล้วสั่น
โอ้สวยจริง
หนังสือเวอร์จิลอ่ะมันคือ
ไปดูข้างใน
ซูม
เย็ดแม่
ชอบก๊อปปี้ว่ะ
แค่สั่นมึงก็ตายแล้วว่ะไอ้เหี้ย
คือวัดแบบ
นี่
สวยชิบหายนี่ขอโทษตัวคั่นหนังสือเป็นอะไรเป็นสายวัดว่ะเป็นสายวัดเหลืองๆว่ะอ่ะนี่
เอี้ย
ผมดึงขึ้นมานะ
ตัวคั่นหนังสือครับ
โอ้
นี่ค่าหนังสือนะครับ
มันต้องมีแล้วบอกเลย
ของ
เขารู้สึกหนังสือ
เวอร์จิล
เวอร์จิลอ่ะมัน
สวย
ผมว่าเราต้องทำศิลปะตอนเขาแล้วล่ะ
ใช่ไหมต้องทำ
ต้องแล้วเพราะกูอินมากกูอินเวอร์จิลมากเอาจริงๆอ่ะ
ใช่ มันเขาคือสุดยอด
กูอิน Off-White มากแม่งเป็นการตลาดแล้วก็แบบเป็นดีไซเนอร์ที่แบบเรียกว่าหาแดกง่ายพอสมควร
ใช่คือว่าต้องพูดถึงสายลึกเขาอ่ะไม่ใช่พูดถึงแค่แบบที่เห็นแบบตามท้องตลาดมันมีสายลึกสายคัลเจอร์โคนแม่งโคตรเด็ดเลย
ถู ก ใช่
กลายเป็นหางหนู
Sleeper Premiere Twitch RUBSARB.